สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาดู การเปลี่ยนแผงนะครับคอยล์ร้อนนะครับหรือแผง Condenser นะครับสำหรับ แอร์นะครับขนาด 12,000 BTU ยี่ห้อ Singer ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ เราไม่ได้เจอหน้าตากันมานานนะครับฟังแต่เสียงนะครับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตออกกล้องนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะอธิบายไปด้วยว่าการเปลี่ยนแผงนะครับคอยล์ร้อนนะครับหรือแผง Condenser เนี่ยมีวิธีการนะครับเปลี่ยนอย่างไรนะครับมีเทคนิคต่างๆอย่างไรนะครับสำหรับช่างบุ๋มขอบอกก่อนนะครับว่าที่ช่างบุ๋มบอกนะครับหรือแนะนำไปเนี่ยก็คือ แบบฉบับของช่างบุ๋มเองนะครับอาจจะไม่ได้แบบถูกใจถูกต้องนะครับสำหรับใครหลายๆท่านนะครับก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันนะครับผม ลูกค้านะครับติดต่อช่างบุ๋มมาบอกว่าแอร์ที่บ้านไม่เย็นเลยนะครับช่างบุ๋มก็เลยทำการ เปิดทดสอบดูนะครับก็พบว่านะครับชุดคอยล์ร้อนนะครับทำงานปกติแต่ชุดคอยล์เย็นเนี่ย ไม่มีลมเย็นออกมาเลยนะครับเมื่อสังเกตดูชุด condensing ในชุดคอยล์ร้อนนะครับก็มีน้ำแข็งเกาะบริเวณท่อเล็กนะครับแล้วก็ ตรงแผง Condenser เนี่ยมีคราบน้ำมันติดอยู่เลยนะครับก็ ง่ายๆนะครับสันนิษฐานแบบนี้ก็คือคอยล์ร้อนรั่วแน่นอน หลังจากเราพบว่านะครับ ชุดคอยล์ร้อนนะครับเกิดการรั่วหรือแผง Condenser เนี่ยรั่วนะครับช่างบุ๋มก็ขออนุญาตลูกค้านะครับถอดตัวชุด Condenser เนี่ยหรือชุด condensing เนี่ยออกมานะครับเพื่อจะทำแผง Condenser นะครับมาเทียบกับที่ร้านอะไหล่แอร์นะครับว่าใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามาวัดดูนะครับว่า แผงที่ใช้เนี่ยของตัว Singer เนี่ยมันเทียบกับ รุ่นไหนได้บ้างนะครับ วิธีการวัดของช่างบุ๋มนะครับก็จะวัดตั้งแต่นะครับ ตัวด้านแนวตั้งนะครับหรือความสูงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคราบน้ำมันนะครับเราจะเห็นทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ นี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับคอยล์ร้อนนะครับถ้ารั่วนะครับนอกจากท่อเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับนี่คือเทคนิคการวัดของช่างบุ๋มครับวัดแนวตั้งก่อนนะครับว่า สูงเท่าไหร่นะครับพอใส่แล้วมันจะได้ไม่ชนฝานะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา นำไปเทียบกับแผงที่ร้านเขามีนะครับว่า ขนาดแผงที่เขามีเนี่ยมันสามารถใส่กับเราได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปร้านอะไรเรียบร้อยนะครับตอนนี้ช่างบุ๋มก็กลับมาถึงที่ร้านแล้วนะครับก็จะมาทำการถอดรื้อแผงนะครับ ตอนนี้เป็นแผงใหม่นะครับแผงใหม่นี้จะเป็นแผงคอยล์ทองแดงนะครับสังเกตตรงท่อนะครับ ท่อทองแดงนะครับส่วนแผงเก่าเนี่ยจะเป็นแผงอลูมิเนียมนะครับหรือช่างเขาจะเรียกกันว่าแผงปีเนียมนะครับส่วนนี้ก็เป็นแผงทองแดงนะครับ แน่นอนครับแผงทองแดงก็ต้องมีราคาแพงกว่านะครับแล้วก็สามารถทนการรั่วได้ดีกว่านะครับ เราต้องมาตัดนะครับ ตัวแผงเก่าออกก่อนนะครับตัดท่อนะครับเผื่อมันมี น้ำยานะครับหลงเหลืออยู่ในท่อนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ตัว แก๊สนะครับเป่านะครับแล้วก็ดึงท่อออกนะครับ ตอนนี้เราเป่า นะครับเพื่อที่จะดึงท่อออกนะตอนแรกเราตัดนะครับเพื่อให้น้ำยาออกให้หมดก่อนนะครับเพื่อป้องกันอันตรายครับที่เกิดขึ้นครับเพราะน้ำยาเจอความร้อนนะครับมันก็จะขยายตัวครับโอกาสที่จะเกิด การระเบิด มีสูงนะครับ เราก็เป่านะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเราก็ ยกนะครับชุดออกมาได้เลยนะครับชุดของตัว แผง Condenser นะครับ นี่ครับตอนนี้ถอดออกมาก็เหลือแต่พัดลมนะครับระบายความร้อนนะครับชุดคอมเพรสเซอร์แล้วก็ ข้างๆนะครับก็เรียกว่า IQ นะครับ นี่ครับเทียบกัน มันจะมีความสูงต่างกันเล็กน้อยนะครับคือของเดิมนะเขาใช้ ยางนะครับรองด้านล่างนะครับทีนี้เราก็หายางที่มันเตี้ยๆนะครับมาลองแทนนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแผงเนี่ย ของตัว ใหม่นะครับเขาจะอัดไนโตรมาให้เรานะครับดังนั้นเราต้องปล่อยไนโตรก่อนถ้ามีไนโตรอยู่ด้านในแสดงว่าแผงตัวนี้ไม่รั่วนะครับสบายใจได้เลยครับเราก็ปล่อยไนโตรนะครับออกก่อนให้หมดนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้แก๊สนะครับเป่านะครับแล้วก็ดึง ท่อที่เขาปิดไว้เนี่ยออกนะครับแล้วค่อยเอาไปสวมกับตัวที่เราเป่าออกตอนแรกครับด้านล่างนี่ก็จะเป็น เข้ากับชุดแคปทิวนะครับตัวด้านล่างนะครับ
เอาตัวไหน
ด้านบนก็จะเป็น ชุด ของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เป่าออกตอนนี้เราเอาไนโตรออกก่อนนะครับตอนนี้ออกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มาเป่า
เอาเรากดหัวลง
หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมนะครับ ก็ถือว่าไม่นานครับถ้ามีอะไรนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นช่างเขาจะ
หัวขึ้นไหมจะแดง
ตุนนะครับหรือสต็อกตัวแผง Condenser ไว้นะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับ
พอ
วิ่งไปซื้อที่ร้านแป๊บเดียวนะครับ เชื่อมเมื่อสักครู่นะเชื่อมด้านล่างนะมันเชื่อมง่ายครับคือถ้าตัวขยายอยู่ด้านล่างเชื่อมง่ายครับแต่ถ้า ตัวขยายอยู่ด้านบนนะมันเชื่อมค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว รถเชื่อมนะมันจะไหลลงข้างล่างถูกไหมครับอย่างที่เราเข้าใจกันแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็กะตัวไฟให้ดีนะครับพยายามให้ไฟแดงๆนะครับถ้า ให้ท่อแดงๆครับพูดผิดนะครับถ้าท่อแดงๆแล้วเราค่อยลงลวดนะครับไม่งั้นจะ ลวดมันจะไม่วิ่งครับ นี่ช่างบุ๋มลงมือเชื่อมเองเลยครับ ตัวล่างนี่เชื่อมยากนิดนึงครับเนื่องจากว่าท่อด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันไม่เท่ากัน คือมันคนละไซส์นะครับคือขยายก็ไม่ได้มันหลวมนะครับดังนั้นเราจะบีบแล้วก็เชื่อมนะครับมันก็เชื่อมยากนิดนึงนะ หลังจากเราทำการเชื่อมเสร็จนะครับเราก็ทำการเช็ครั่วนะครับตัวนี้เป็นคอม R22 ช่างบุ๋มเลยใช้ น้ำยา R22 อัดเข้าไปเลยนะครับเราก็เช็ครั่วดูนะครับว่ามันเกิดการรั่วไหมที่จุดที่เราเชื่อมเนี่ย หลังจากที่เราตรวจเช็คนะครับรอยรั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีรอยรั่วอะไรนะครับ เราก็จะมาทำการประกอบคืนนะครับว่า แต่ช่างบุ๋มบอกไว้ก่อนนะครับว่าแผงที่เราเอามาใส่นะครับหรือเอามาเปลี่ยนส่วนใหญ่มันไม่พอดีนะครับ มันจะต้องมีการ โมนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะจุดยึดต่างๆ อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เราควรจะมีสกรูยึดเกลียวปล่อยนะครับ เข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้แผงมัน ไม่สั่นนะครับ ไม่ขยับนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ยกมาบ้านลูกค้านะครับ ก็ มาทำการ ติดตั้งนะครับหัวแฟร์นะครับท่อนะครับ แล้วก็ทำการแว็คคั่มนะครับ หลังจากการแว็คคั่มเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำยานะครับ แบบชั่งน้ำหนักนะครับชั่งกิโลนะครับ เราก็ดูตามในเพจนะครับ ว่าเขาให้เติมเท่าไหร่ ตัวนี้ให้เติม 600 กรัมนะครับ เราก็เติมไปเลย 600 กรัม ช่างบุ๋มจะคว่ำถังนะครับ แล้วก็เติมนะครับใน ลักษณะของเหลวเนี่ย เติมในขณะที่เรายังไม่เดินเครื่องนะครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยยังไม่เดินนะครับ แอร์ยังไม่เปิดนะครับ ก็เติมให้มันเต็มไปก่อน หลังจากเติมครบ 600 กรัมเนี่ย เราก็มาทำการเปิดดูนะครับ แต่ตอนนี้เติมเสร็จแล้วช่างบุ๋มก็ หงายถังขึ้นนะครับไม่ได้คว่ำ พอนะครับเติมเสร็จ run เครื่องเราจะสังเกตเห็นไหมครับแรงดันน้ำยานะครับได้เลยนะครับ 75 76 psi นะครับกระแสนะครับ 5 แอมป์นะครับ กระแส nameplate 5.2 ครับนิดเดียวครับต่างกันเห็นไหมครับการเติมแบบการชั่งน้ำหนักเนี่ยคือข้อดีของเขานะครับ คือเติมเรามั่นใจได้เลยว่า มันได้มาตรฐานตามที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมานะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแรงดันนะครับ หรือกระแสเลยนะครับ แต่ถ้าเราเติมแบบ ใช้แรงดันกับกระแสวัดเราก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่า น้ำยาที่เราเติมเข้าไปนะมันพอดีไหมนะครับ ดูสังเกตนะครับ น้ำไหลดีเลยน้ำเย็นเจี๊ยบนะครับ เพราะว่าตอนนี้แอร์เริ่มเย็นแล้วนะครับ ส่วนตัวท่อนี่ก็เย็นเท่ากันทั้งสองท่อนะครับ เป็นยังไงบ้างครับการเปลี่ยนนะครับแผง Condenser นะครับหรือแผงคอยล์ร้อนนะครับ ช่างบุ๋มนะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับที่ได้รับชมและรับฟังนะครับ และช่างบุ๋มย้ำอีกทีนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ เอามาแนะนำมาบอกต่อเพื่อนๆช่างหรือท่านที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแอร์นะครับ เรื่องของการทำแอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ สำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ